1 2 3 4 5
AED มาแล้วค่ะ 1 2 3 4 5
เปิดเครื่อง โหมดผู้ใหญ่
ยกมือขึ้นค่ะ
ติดแผ่นอิเล็กโทรด ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออก ติดแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามคำแนะนำด้านบน
4 5 7 และ 9และ 10 2 3 6 7
ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออก
9 30 31 32 33 34 35 36 7 38
ติดแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามคำแนะนำด้านบน วิเคราะห์ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อก
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอย
ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กดปุ่มช็อก สัมผัสผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย เริ่มต้นทำการ CPR
1และ 2และ 3 และ 4และ5
ทำการกดหัวใจ 30 ครั้ง เปิดเครื่อง โหมดผู้ใหญ่ โหมดเด็ก ติดแผ่นอิเล็กโทรด
中文
按图示贴上电极，解开病人。
English
Remove all clothing from patient's chest. Unpack a
Dutch
Herz-Lungen-Wiederbelebung.
Français.